สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องรัชดา เอส ยู นะคะ วันนี้ย่าจะพามาเดินเล่นนะในสนามหญ้า ที่บ้านนะคะ ในบ้านกะสลองแอดลีวันนี้ เดินดูต้นมะม่วงกันดีกว่านะคะ มาดูสิคะว่า บริเวณสนามหญ้า ในบ้านกะสลองแอดลีนี้ มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้มะม่วงที่บ้านน่ะนะคะ ปีนี้ออกไม่เยอะเลยค่ะ เลยห่อไว้ค่ะ เพื่อไว้รับประทานนะคะ ถ้าไม่ห่อนะคะ แมลงวันทองก็จะมาเจาะ ทานไม่ได้ค่ะ เดินเล่นสบายๆในอากาศเช้าๆนะคะ ที่บ้านกะสลองแอดลีค่ะ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ ตรงนี้ก็คือ ด้านบริเวณ ในสนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ เรา เรามีบ้านหลังเล็กๆนะคะ เป็นกระท่อมไม้ไผ่ค่ะ อยู่ทั้งหมด สามหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กแบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าร้อน เพื่อนๆก็มาไม่ได้ เพราะ สิ่งที่ตอนนี้เผชิญอยู่ไม่สามารถ ท่องเที่ยวไปไหนได้เลยค่ะ ได้แต่อยู่บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ มีต้นมะม่วง มะม่วงพวกนี้เขาเรียกว่าพันธุ์เขียวใหญ่ค่ะ ตอนนี้ลูกก็โตแล้วเหมือนกันนะคะ เลยห่อไว้ค่ะ นี่แหละค่ะสนามหญ้า ที่บ้านกาสลองแอดลีนะคะ ต้นนี้ก็ ห่อไว้ ปีนี้น้อยมากเลยค่ะ ปกตินะคะ ต้นนี้เนี่ย จะเยอะมากๆเลยค่ะ ห้อยมาถึงดินเลยละค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ห่อเพราะลูกลูกไม่ค่อยสวยก็จะไม่ห่อ นี่เริ่มแตกแล้วเดี๋ยว จะเก็บไปทำ เมนูข้าวคลุกกะปิดีกว่า อันนี้ค่ะ นี่ห่อแล้วลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ด้านนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถุงห้อยเต็มอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะช้างแดงนะคะ อันนี้เป็นช้างแดงค่ะ สวยไหมคะ สีส้มเหมือนดอกพลาสติกเลยค่ะ นี่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม
ก็ขอขอบ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณย่ารัชดา ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ